เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผม Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับนันนะครับผม อันนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเรียกว่าข่าวร้ายของเรานะครับผมชาวคนที่ใช้งานอ่า Binance นะครับผมซึ่งผมก็ใช้งาน Binance มานานนะครับผมใช้มาตั้งแต่ตอนช่วง แรกๆเลยนะครับผม ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะถ้าผมจะบอกทุกคนว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับผมของ Binance นะ อ่าที่ gulf นะครับผม Energy นะครับผมเข้ามาลงนามในการจะตั้ง Digital Asset Exchange นะครับผมเพื่อลงพร้อมลงทุนในเหรียญ บี เอ็น บี นะก็คือในความหมายที่หัวข้อข่าวนะครับผมที่ไทยรัฐเอามาลงเนี่ย มันชัดเจนนะครับว่าเขาจะ ลงทุนนะครับผมในประเทศไทยแน่นอนนะครับในการตั้ง Exchange ในประเทศไทยนะซึ่ง สิ่งที่เขามุ่งหวังไว้เนี่ยคือ ในเอเชียเนี่ยเขาจะปักหลักปักฐานให้ได้นะครับนั่นคือความตั้งใจของเขานะในส่วนนี้เนี่ยเราทำอะไรได้บ้างนะครับคนใช้งานทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากทำใจนะครับผมสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับผม อันนี้ผม ยกอ้างขึ้นมาให้ดูเลยนะ เอ่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เป็น Binance ประเทศไทยขึ้นมานะครับผม Binance ดอท คอม อ่าเราจะไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับผมเหมือนอ่า ยู เอส นะครับผมที่ ยู เอส ก็ใช้แต่ ยู เอส นะซึ่งผมก็ มีคอมเมนต์บางท่านนะครับที่ส่งมาหาผมนะครับผมผมทำให้ผมรู้ว่าคือเอาตรงนะผมไม่ได้ใช้ Binance ยู เอส ผมเลยไม่ทราบนะผมว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับผมแน่นอนที่สุดว่า เราก็ต้องมาไล่ๆดูนะอย่างเช่นเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะหาไม่เจอหายไปไหนแล้ววะ เอ่อช่างมันไม่เป็นไร คืออย่าง NFT เนี่ยเราผมคิดว่าเราไม่น่าไม่น่าจะได้ใช้นะครับผมแล้วก็ส่วนของอ่า Launchpad น่าจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ส่วนของอ่า Future นะครับผมกับ Option ทั้งหมดเราไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับผมตัดทิ้งไปเลยนะสิ่งที่เราได้ใช้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็คือ เพิ่ม Margin ก็อาจจะไม่ได้ใช้ เออ คือมันจะได้หน้าจอเปล่าๆเปลืองๆนะครับผมที่เป็นตลาดนะซึ่ง NFT อาจจะอาจจะอาจจะใช้ได้อยู่แต่ตรงส่วนที่มันเป็น NFT ไอ ซี โอ เนี่ย ไอ ซี โอ น่าจะใช้ไม่ได้นะครับน่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงๆนะครับก็จะมีเวลาให้เราโยกย้ายถ่ายเทนะครับผมก็มีเวลาอยู่ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ คิดว่าสำหรับคนที่ใช้ Binance ไทยนะครับผมสำหรับเหรียญน่าจะไม่ได้มีความยุ่งยากขนาดที่จะโอนย้ายถ่ายเทเหรียญนะครับขนาดนั้นนะในในความคิดของผมนะครับ เอ่อ ถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วเราทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมเราทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจอย่างเดียวนะครับผมหรือย้ายไป exchange อื่นนะครับผมแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ท่านนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วใน exchange อื่นก็ ระดับที่มีก็มี เอฟ ที เอ็กซ์ KuCoin นะครับผม เกต ไอ โอ ก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะแล้วแต่บุคคลนะครับผมแต่ ผมว่า เอฟ ที เอ็กซ์ น่าจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีที่สุดในสำหรับคนไทยนะครับผมในการเข้าถึงนะ ก็แล้วแต่คนใช้งานนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงๆสุดท้ายเราก็ต้องมองว่า เราจะใช้งาน Exchange ประเทศไทยต่อไปเพื่อที่จะใช้ฟังก์ชันบางอย่างออกจากเขาไม่ได้หรือเราจะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อจะเข้าถึง Exchange ประเทศไทยในการที่จะ มีการตรวจสอบที่รัดกุมมากขึ้นอยู่ในภายใต้การตรวจสอบของภาครัฐมากยิ่งขึ้นหรือถูก ตัวเข้าถึงแหล่งเงินของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้นก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราอาจจะต้องเจอในอนาคตนะครับอันใกล้นี้นะใช้คำนี้นะครับผมอันใกล้นี้เพราะว่าณเวลานี้ gulf Energy นะครับผมหรือ gulf นั่นแหละครับผมได้ระดมทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ โอกาสในการเปิดศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์นะครับหรือ Digital Asset เนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แล้วนะ คือ คิดว่าชัวร์ๆว่าจะเกิดในเกิด Binance ไทยแน่นอนนะครับ จาก ยู เอส เป็น ที เอช ไทยนะครับผม สรุปนะครับผมสำหรับการพูดครั้งนี้นะผมไม่ได้บอกถึงเพียงข่าวร้ายนะครับผมอย่างเดียวนะแต่ผมบอกในแนวทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับผมว่าเราควรจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรบ้างในอนาคตนะว่าให้มันสามารถที่จะ ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อยู่ในวงจรแล้วก็อยู่ในวงการ Cryptocurrency ต่อไปได้นะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับในประเทศไทยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะว่ากฎระเบียบประเทศไทยมันไม่เอื้ออำนวยนะครับผมต่อบางฟังก์ชันนะครับผมของ Binance ทั้งหมดนะครับผมแน่นอนว่าเราจะต้องเจอกฎระเบียบที่ค่อนข้างหนาแน่นนะอึดอัดนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Binance ต่อไปในอนาคตฟังก์ชันบางอย่างคุณก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้มีอะไรให้ใช้นะครับจัดแม่งให้เต็มใช้แม่งให้เต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ค่อยมาว่ากันนะครับสุดท้ายแล้วก็จะมีอะไรที่เราอยากจะใช้นะครับผมอยากจะฝึกฝนนะครับผม ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับผม คิดว่าเดือนสองเดือนเนี่ยใช้มันให้เต็มที่ทุกฟังก์ชันนะครับผมไม่ต้องลงทุนเยอะหรอกครับ ลองทุกฟังก์ชันเลยนะ อันนั้นเป็นอันนึงที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับในการเข้ามาใหม่นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมการลงทุนนั้นเป็นสิ่งที่ อยู่ในมือคุณนะครับ ถ้าคุณไม่ลงทุนอะไรเลย สุดท้ายแล้ว ชีวิตคุณ จะไม่ก้าวหน้านะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ